สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจับตาบังแจ็คแง้มแพอาจแตกมีคนดังเตรียมถอนตัวคดีแตงโม AMARINTV ได้มีโอกาสพูดคุยสัมภาษณ์บังแจ็คว่าอาจมีแพแตกคนดังเตรียมถอนตัวออกจากการทำคดีแตงโมและเป็นคนสำคัญหลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณแม่และคนอื่นๆตนก็ไม่รู้เหตุผลหรอกว่าเกิดจากอะไรแต่อาจจะเกี่ยวกับที่ตนไปบอกคุณแม่ว่าหลักฐานที่จะเอาผิดในข้อหาฆาตกรรมนั้นยังไม่พอถ้ายังฟ้องอยู่ก็อาจจะโดนฟ้องกลับได้ตนเชื่อว่าคนนี้ที่ได้ยินข่าวนี้แล้วอาจจะถอนตัวโดยข้อมูลที่ตนได้มาเหมือนจะมีคนถอนตัวออกจากการทำคดีงานนี้หวยไปออกที่อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมและล่าสุดนายอัจฉริยะก็มีการไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube โคนันเมืองไทยและยืนยันว่าไม่ได้ถอนตัวและเตรียมตัวที่จะแฉหลักฐานใหม่ สิบหก มิถุนายนนี้เวลา สิบนาฬิการอดูได้เลยตนมีหลักฐานสำคัญบางชิ้นที่อยากจะเปิดให้ดูเป็นเรื่องของการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐเป็นการแก้ไขเวลาของคนบนเรือที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะสู้เพื่อน้องแตงโมข่าวเรื่องต่างๆก็อย่าไปฟังมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ